โอ้ วันนี้เราก็มาดูข้าวงามเขาอีกแปลงหนึ่ง วันนี้ก็ลงมือเกี่ยวอีกแปลงแล้ว อันนี้ก็ข้าวนาปังรอบสองของเขา ข้าวกขเก้าห้า ข้าวนี้ก็จะมีประมาณร้อยสิบวัน หรือไม่ก็ร้อยวัน เต็มที่ก็ร้อยสิบวัน สวยงามมากเลยจ้ะ ชมกันยาวๆไปเลยวันนี้ นานี้ก็แปลงนี้ก็ประมาณสิบสี่ไร่ ทุกปีเขาก็ใส่ข้าวอ่าข้าวมะลิร้อยห้า แต่เขามาใส่ข้าวนาปังสองปีแล้ว เขาบอกว่าทำได้ดีกว่าข้าวมะลิใหญ่ หรือว่ามะลิร้อยห้าข้าวนาปีเรา น้ำหนักจะดีกว่ากันถึงจะราคามันจะลดลงมานิดหนึ่ง แต่ก็ได้ปริมาณเยอะมาก น้ำหนักก็ดี วันนี้เราชมกันไปยาวๆเลยจ้า ดู สวยงามมากเลย ก็ไปซื้อพันธุ์ข้าวมาจากอยุธยา ไปซื้อพันธุ์ข้าวมาจากอยุธยา ไปซื้อช่วงเดือนกันยา ต้นเดือนกันยาประมาณวันที่สามที่สี่กันยา แล้วเขาก็มาหว่านประมาณช่วงวันที่หกที่เจ็ดกันยา มาถึงวันนี้ก็สามเดือนกับสิบสี่สิบห้าวัน สามเดือนกับยี่สิบวันไป สวยงามมาก รถก็ลงมือเกี่ยวละ โน่น ชึดชึดใกล้ๆเลยรถ โอ้ย ดูข้าวไหลดีมาก เยี่ยมมากเลย ข้าวลงดีดีสิเจ้าเอ๋ยดูรวงข้าวสวยงามจริงๆอ๋อ เห็นข้าวกับเจ้าแล้วงามแท้ๆ เอ้ย สวยงามจริงๆ งามอีหลีอร่อยเจ้าเอ๋ยโอ้โห เกี่ยวยังไม่ทันถึงไร่เลย ข้าวเต็มละ บาดข้าวเขาเจ้าอือหืออือหือ โอ้โหเยี่ยมมาก ชมกันไปยาวๆเลยไปดูเขาเกี่ยวข้าวกัน ดูข้าวโอ้ยไหลดีมากเลย สมัยเดี๋ยวนี้โอ้ยชาวนาทำนาไม่ยุ่งไม่ยากเลย ขอให้มีนาทำมีแรงทำเวลาเก็บเกี่ยวนี่ไม่ต้องยากเลย ชมกันไปยาวๆจัดไปยาวๆ เล็กๆน้อยๆติดคันนาเก็บได้หมด อันนี้ก็ พานไล่หนู เตรียมตะครุบหนู หนูก็มีเยอะเหมือนกัน เตรียมรัดเลยเด้อ เตรียมรัดเนี่ยมันจะวิ่งออกไปทางนู้นแหละ อันนี้ก็ พานจ้องจับหนู หนูเยอะมาก หนูเยอะมากเลยจ้ะ ไร่หนึ่งประมาณหนึ่งอุ้ม โอ้ สิบสี่ไร่มันจะไม่สิบสี่อุ้มด้วยเหรอ งานนี้ก็ประมาณไร่หนึ่ง อ้า ข้าวเขาทำไมเป็นจัง เป็นรวงดีงามขนาดนี้ อือหือ สุดยอดมากเลย สุดยอด สุดยอดมากอีหลีอะหรอ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็จะลงคลิปไว้แค่นี้ได้จ้า ทักทายทุกทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปให้ คลิปนี้ก็จะลงคลิปไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีจ้ะ